สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ
จะเราบ่ว่าง
ที่อยู่ในแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกท่านวันนี้สาวดาจะมาทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวทอดกระดูกหมูนะคะสาวดาทอดกระดูกหมูอันนี้มามักก่อน กระดูกหมู อ่อนเฮ้ยกระดูกหมูไม่อ่อนกระดูกหมูแก่ <laughs> แล้วก็จะมา ผัดพริกแกงไก่ค่ะผัดพริกแกงไก่ใส่ หมักแข่งพี่น้อง เราลาบผสมไข่น้ำ แล้วก็จะ เมนูเด็ดทุกคน ผู้ใดอยากไงนี่ ปลาลูกเคาะพี่น้องปลาลูกเคาะ น่ากิน เดี๋ยวสิใส่ผักกระแยง หอมๆเดี๋ยวพี่น้องสิน้ำลายไหลน้ำสาวดาเด้อสิบอกให้
หลาย หลายนะเย็นตู้ไว้
ฮะ
ทอด
สิน้ำลายไหลนะจ๊ะ
มันแซ่บทอดกระดูกหมูเด็ดๆเดี๋ยวจะมาทอดเอง
เดี๋ยวสาวดาสิมักก่อน มักกระดูกหมูก่อนพี่น้องมักให้มันนัวนัว รับรองวันนี้กับข้าวมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บ อันนี้เลยค่ะพี่น้องสาวดามาปรุงเลยเรียบร้อย ปรุงแล้วเรียบร้อยอุ้ยปลายังบ่ตายบ่กระโดดออกจากหม้อแป๊ว นี่เป็นตาแซ่บบ่คะมีผักกะแยงนะคะ ตะไคร้ ผักกะแยงตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ ไม่ให้แก้ไม่ให้มันคาวก็คือ ใบชะพูสาวดาใส่ใบชะพูอุ้ยจะเค็มหรือเปล่าเนี่ย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสาวดาจะไปหมก หอมๆ อันนี้ก็น้ำซุปนะคะสาวดาจะไปต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูแล้วก็จะทอดกระดูกหมู น่าจะเป็นกับข้าวเจียงวันนี้หลายอย่างอยู่นะวันนี้ อันนี้ก็เป็นไก่นะคะทุกคนเนื้อไก่ สาวดาจะไปผัดฉาผัดพริกแกงค่ะ ใส่พริกไทยอ่อน ใส่มะเขือพวงนะคะ อันนี้ต้มยำกระดูกหมูนะคะทุกคน สาวดาก็ต้มเสร็จแล้วนะคะใส่พริกขี้หนูสวน ลงไป ต้มไม่เยอะนะคะพอถ้วยหนึ่ง โอ้ถ้าจะเผ็ดน่าดูเลย แซ่บเวอร์ เราก็จะต้มไม่ต้องเยอะนะคะพอกินหมด ถ้าต้มเยอะแล้วมันกินไม่หมดนะคะทุกคน เราก็จะใส่หอม หนึ่งเมนูและเหลือแต่ผัดพริกแกงแล้วก็ หมก หนึ่งอย่าง เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง
นี่คือกระสอบเล็บกระสอบยาวครับ
เสร็จแล้วค่ะ ทอดกระดูกหมู
ยาว
เหลืองๆค่ะ นี่ผัดพริกแกงไก่ค่ะทุกคน น่าอร่อยไหมจ๊ะ
มันมีกุญแจแล้วนี่
พริกแกงไก่ เชียงนี่ พี่น้องอูปลา
เป็นผ่าน
ซิ่วอูปลาลูกคอกหน่อย
เอาเวลาที่
ว้าวหอมอีเลย นี่ค่ะ
การเสนอเนี่ยผมก็ชินชื่ออยู่นะแต่ว่า ก็เราเสนอไม่ถึง
แต่เสียวพี่น้อง
เราก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็ว่างก็
ปลาลูกคอกอ่ะตัวน้อยๆนะ
ว่างเหมือนกันเห็นรถแต่ว่า
ซอดาสีใส่ผักกระเนียงหลายเติบอยู่
ไปทำงาน
ยานมันข้าวไง
บอกแล้ว
นี่ค่ะ
มีแต่ก็บ่ายแล้วไม่มา
นี่ หมดแล้วค่ะกับข้าวซอดา กับข้าวซอดามีกี่อย่างวันนี้มีหมกปลาซิวนะคะ
ใช่ ไม่
ทอดกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูแล้วก็ผัดพริกแกง แต่ที่จริงสีข้างนอกมันจะสวยนะคะทุกคนแต่ว่าในกล้องมันขาว
ว่าลงมา
แล้วมันดูไม่
ค้าขาย
น่ารับประทานเนาะ
ก็อาศัย
นี่ค่ะ สาวดาก็มาทำกับข้าวให้ดูน่าทานไหมคะ
ไลฟ์สด เล่นเฉยๆ
วันนี้สาวดาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
แต่ ส่องข้อมูลว่า
มาทำกับข้าว ให้พี่น้องหิวตามนะคะ
น้อยอยู่
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ทุกท่านสวัสดีนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยน่าทานไหมคะทุกคน
ทราบว่า นำเสนออยู่ ต่างจังหวัดเหรอครับ
นี่